สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันที่สามของเรา นะครับ ที่ไร่ฟาร์มออร์แกนิก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ของ three minutesfood เดี๋ยวนี้เราจะมาดู ระบบน้ำหยดที่เราได้ติดตั้งไว้กันนะครับ จากเมื่อวานนี้ที่เราได้ปลูกผัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินระบบน้ำหยด เพื่อใช้น้ำหล่อเลี้ยง ต้นพืชที่เราปลูกไว้
ไม่ไฟฟ้าไป จ่ายอ่ะ
วิธีการปลูกของเราก็จะปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูก แบบหลากหลาย นะครับผม
เอา
ส่วนหนึ่งที่เราได้ปลูก ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีออกดอก บางต้นก็ มีผลออกมาแล้วนะครับผม
แต่แบตเตอรี่ก็ช็อตได้เหมือนกัน ไอไอแบตแบตแบตเตอรี่รถยนต์ที่เข้าไปทำจิ้มปลาในบ่อ
ของเราจะใช้เป็น
ต่อไฟแล้วไปจิ้มปลา
วัสดุเป็นอินทรีย์แบบ
อันนั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ
อันนั้นไหม้จริงแค่แบตโทรศัพท์ก็ไหม้แล้ว
มีดอก ออกผลแล้ว
ตอนที่ผมเอามีดแทงแบตโทรศัพท์แม่งปุ๊บแม่งระเบิด แม่งไม่ระเบิดเข้าตา ทำไมโทรศัพท์พังเนาะรื้อโทรศัพท์ไปทำ
การทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ทำไม่ยากเลยนะครับผม แค่ใช้เวลาเรียนรู้สักระยะหนึ่ง นะครับ เป็นการทำเกษตรแบบง่ายมากแล้วก็ ไม่มีสารเคมีนะครับ ก็รอเจริญเติบโตกว่านี้ก็ได้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ระบบท่อน้ำหยดของเรานะครับ จะ เปิดเป็นช่วงระยะเวลา โดย การเปิด อัตโนมัติที่เราได้ตั้งค่าโปรแกรมไว้นะครับ มีฟัก ที่ลูกใหญ่แล้วนะครับ ผลผลิตที่ได้ ในการเพาะปลูกนะครับ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์